ช่างเย็บผ้าไม่ได้นอนหลับมา สามสิบ ปีคุณผู้ชมเปิดร้าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลูกค้าเนี่ยมา confirm ว่ามาตอนไหนเนี่ยก็เจอ พร้อมเผยจุดเริ่มต้นนะคะว่ามันมาจากการที่กลัวทำงานไม่ทันนี่แหละค่ะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะว่าเรื่องราวแปลกๆแบบนี้เนี่ยก็มีบนโลกด้วยคุณผู้ชม เมื่อนางเหงียนงอกมีคีมนะคะหญิงวัย สี่สิบเก้า ปีเป็นชาวเวียดนาม หรือที่หลายๆคนเนี่ยรู้จักกันในฉายาผู้เย็บผ้าที่ไม่เคยหลับนอนค่ะ ฉายานี้นะคะเธอได้มาจากการที่เธอเนี่ยเปิดเผยว่าตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเธอไม่เคยนอนเลยค่ะ แล้วก็ทำงานในร้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคุณผู้ชม มีลูกค้าหลายรายนะคะที่มาที่ร้านในเวลาต่างๆ แล้วก็พบว่านางเหงียนเนี่ยกำลังทำงานอยู่จริงๆ ส่วนสาเหตุที่ทำให้เธอเนี่ยนอนไม่หลับมานานขนาดนี้นะคะ คาดว่าน่าจะเป็นพฤติกรรมตั้งแต่สมัยเด็กๆที่เธอเนี่ยฝืนที่จะไม่นอนอดนอนบ่อยๆ เพราะว่าช่วยพ่อแม่ทำงาน และพอเมื่อเธอโตขึ้นคุณผู้ชมเธอเนี่ยก็ยิ่งทำงานหนักกว่าเดิมเพื่อให้มันทันกับออเดอร์เนาะ บางคืนเนี่ยก็คือไม่ได้นอนเลย จนมาในคืนนึงค่ะ เธอเนี่ยก็เกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมาคุณผู้ชมว่าคนเราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องนอนก็ได้ จึงตัดสินใจว่าหลังจากนี้เนี่ยจะไม่นอนอีกแล้วค่ะ โดยเดิมทีนะนางเหงียนเนี่ยก็เลี่ยงที่จะไม่นอนเพราะว่ากลัวจะเย็บผ้าส่งไม่ทัน แรกๆเนี่ยเธอบอกว่ามันก็มีง่วงๆเพลียๆบ้างนะ แต่ว่าอาการง่วงเนี่ยมันหายไปปลิดทิ้งเลยคุณผู้ชมหลังจากเธอเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ค่ะ ซึ่งหลังจากประสบอุบัติเหตุแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ร่างกายกับตาของเธอเนี่ยเปลี่ยนไป เธอเนี่ยเหมือนไม่ชินกับการนอนอีกต่อไปค่ะ และหลังจากเกิดอุบัติเหตุคุณผู้ชมเธอบอกว่าเธอเนี่ยไม่ได้นอนเลยนะ เพราะว่าแม้ว่าเธอจะพยายามนอนแค่ไหนข่มตานอนเท่าไหร่ ก็นอนไม่หลับ อาการเนี่ยมันหนักขึ้นเรื่อยๆ จากนอนไม่หลับตอนแรกเนี่ยก็ประมาณ หนึ่ง เดือน สาม เดือนไปประมาณตอนนี้ก็คือนอนไม่หลับมา สามสิบ ปีแล้วค่ะ และตอนแรกเธอเองก็กลัวเหมือนกันนะว่ามันจะส่งผลกระทบต่อร่างกายหรือเปล่า แต่ก็ไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมว่าแม้ว่าเธอจะไม่ได้นอนแต่ว่าร่างกายของเธอนะกลับไม่ได้รู้สึกเพลียรู้สึกล้าเลยสักนิด เธอบอกว่ารู้สึกว่ามันก็กระปรี้กระเปร่าเหมือนปกติ ปัญหาสุขภาพเนี่ยก็ไม่มีค่ะ ซึ่งตัวเธอเองนะคะก็คิดว่ามันอาจจะเป็นพลังวิเศษหรือเปล่าที่ทำให้เธอเนี่ยสามารถทำงานหาเงินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งข่าวนี้นะเกี่ยวกับการไม่นอนของนางเหงียนเนี่ยเป็นข่าวที่ดังมากๆ หลายๆคนก็เลยพากันแวะเวียนคุณผู้ชมไปดักพิสูจน์ที่บ้านของนางเหงียน แล้วก็พบว่าหลังที่ทุกคนเขาหลับไปแล้วเนี่ยนางเหงียนเนี่ยก็ยังนั่งทำงานอยู่จริงๆ แล้วก็คือไม่ได้หลับคุณผู้ชมนั่งปั่นผ้าเย็บผ้าปั่นจักรทั้งวันทั้งคืน หลายๆคนก็เลยชี้คุณผู้ชมว่าเธอเนี่ยอาจจะเป็นคนเหนือมนุษย์หรือเปล่า เป็นต่างดาวบ้าง เป็นหุ่นยนต์บ้าง ก็ว่ากันไปต่างๆนานานะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเรื่องนี้เนี่ยยังไม่ได้รับการยืนยันทางการแพทย์ว่าสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เธอเนี่ยไม่สามารถนอนหลับได้นานขนาดนี้เนี่ยเป็นเพราะอะไร แต่ว่าต้องย้อนไปก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็เคยมีเคสแบบนี้ที่เกิดขึ้นเหมือนกันเนี่ยคุณผู้ชมเป็นสองเคส แต่ว่าเขาเนี่ยหาสาเหตุเจอค่ะ โดยชายคนแรกเนี่ยเป็นชายชราเขาอ้างนะคะว่าเขาเนี่ยไม่ได้นอนมานานกว่า สี่สิบ ปี หลังจากว่าคืนนึงค่ะ เขาเนี่ยมีไข้ขึ้นสูงตอนอายุ สามสิบเอ็ด ปี ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็รับประทานยาคุณผู้ชมเป็นยาแผนโบราณของเวียดนามไป พอหลังจากหายไข้ก็ไม่สามารถหลับได้อีกเลย ก็เลยทำให้คุณตาคนนี้เนี่ยเขาไปตรวจที่โรงพยาบาล แล้วก็ถูกวินิจฉัยค่ะ ว่าร่างกายเนี่ยไม่มีความผิดปกติใดๆ ยกเว้นตับที่ทำงานลดลงเล็กน้อย มีรายงานด้วยนะคะว่าโรคอดนอนทางพันธุกรรมเนี่ยเป็นโรคชนิดหนึ่งคุณผู้ชมเป็นโรคนอนไม่หลับจนอาจจะถึงแก่กรรมได้ที่เป็นกรรมพันธุ์ในครอบครัวหรือว่า เอฟ เอฟ ไอ ค่ะ ซึ่งเป็นโรคพันธุกรรมโครโมโซมเด่นในร่างกายที่พบได้ยาก มักจะเกิดขึ้นในช่วงอายุประมาณ สามสิบ ห้าถึงหกสิบ ปี โดยมีเฉลี่ยอยู่ที่เริ่มต้นเนี่ยก็ประมาณตอนคนอายุ ห้าสิบ ขึ้นไป และผู้ป่วยเนี่ยจะเสียชีวิตหลังจากเริ่มมีอาการประมาณ เจ็ดถึงสิบแปด เดือนค่ะ ซึ่งปัจจุบันคุณตาท่านนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเขายังมีชีวิตอยู่ไหม ส่วนอีกเคสหนึ่งค่ะก็เป็นเคสที่ดังมากเช่นกันเราเนี่ยเคยนำเสนอข่าวไปแล้วเป็นกรณีของนางหลีค่ะ นางหลีเนี่ยเป็นชาวจีนคุณผู้ชมที่ไม่เคยหลับนอนมาเป็นเวลา สี่สิบ ปีเหมือนกันเลย โดยความทรงจำสุดท้ายนะที่เธอบอกว่าเธอจำได้ว่าเธอนอนหลับเนี่ยก็คือตอนประมาณ สี่ถึงห้า ขวบ สามีของนางหลีนะคะก็ยืนยันว่าเรื่องราวดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องจริง โดยเขาบอกค่ะว่าตลอดระยะเวลาที่เขาแต่งงานกับนางหลีมาเนี่ยเขาไม่เคยเห็นภรรยาเขาหลับตาเลยแม้แต่ครั้งเดียว ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือว่าตอนกลางคืน โดยเฉพาะตอนกลางคืนเนี่ยก็คือนางหลีเนี่ยจะทำงานบ้านอยู่ตลอดเวลาคือแบบหานู่นหานี่ทำตลอดเวลา และแม้ว่าสามีนะจะพยายามที่จะเอายานอนหลับมาให้เจ้าตัวทาน แต่ว่ามันก็ไม่ได้ผลคุณผู้ชมจนกระทั่งเขาเนี่ยก็เป็นห่วงพาเธอไปพบแพทย์นะคะ ทีมแพทย์เนี่ยก็เลยใช้เซ็นเซอร์ระดับสูงค่ะ ตรวจจับการทำงานของร่างกายตลอดเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมง ก็ทำให้รู้ค่ะคุณผู้ชมว่าความเป็นจริงแล้วร่างกายของนางหลีเนี่ยมีภาวะที่นอนหลับเหมือนกัน แต่ว่าไม่ใช่นอนหลับแบบคนทั่วไปเขาทำกัน แต่จะเป็นการหลับเหมือนกับว่าเราเนี่ยคุยคุยกันอยู่คุณผู้ชม แล้วนางหลีเนี่ยอยู่ดีเขาก็วูบหายไปเลย แต่ว่าเขาเนี่ยยังลืมตาอยู่นะก็หายประมาณ ห้านาที สิบ นาทีบ้าง ไอคนที่สนทนาอยู่เนี่ยก็เลยดูไม่ออกว่าเธอหลับค่ะ ส่วนนางหลีเองเนี่ยเธอก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าที่เธอแบบวูบไปเมื่อกี้มันคือหลับเหมือนกัน ซึ่งจากข้อมูลของมอนิเตอร์คลื่นสมองเป็นเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงก็แสดงให้เห็นว่าร่างกายของนางหลีเนี่ยเข้าสู่ภาวะหลับไหลเหมือนร่างกายคนปกติ โดยที่ไม่ต้องนอนราบผู้ชมและดวงตาเนี่ยก็ไม่ต้องปิดด้วย แพทย์ได้อธิบายนะคะว่าปรากฏการณ์นี้เนี่ยเป็นภาวะหลับเมื่อตื่นค่ะ ซึ่งมันมีความคล้ายคลึงกับเวลาที่เราละเมอเนี่ยแหละ ซึ่งเป็นภาวะที่อวัยวะหลายส่วนในร่างกายยังคงทำงานแม้ว่าจะหลับอยู่ สอดคล้องกับคำบอกเล่าที่สามีบอกว่าบางครั้งเนี่ยเขาก็เห็นว่านางหลีเนี่ยมีดวงตาเลื่อนลอยคุณผู้ชมแววแววตาเนี่ยก็คือว่างเปล่า ซึ่งนั่นก็หมายความว่าไอ้ตอนที่เขาเห็นแบบนั้นเนี่ยร่างกายของนางหลีเนี่ยอาจจะกำลังพักผ่อนหรือว่าอยู่ในภาวะหลับนั่นเองค่ะ